สวัสดีครับ พบกันกับหนึ่งอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับหนึ่งขอแนะนำรถไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส ยู วี ราคาคุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ครับ นั่นคือ MG ZS EV ครับ ถามว่าทำไมถึงตัวนี้ถึงคุ้มค่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าราคาจากราคาเต็มนะครับหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นบาทนะครับผม เหลือเพียงราคาปัจจุบันนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์อ่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับ แล้วก็วิ่งได้สูงสุดนะครับ สี่ร้อยสาม กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนะครับผม แล้วก็ตัวรถนะครับจะมีความสวยงามแล้วก็พิเศษเพียงใดครับ เดี๋ยวตามหนึ่งมาดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับจะเริ่มจากไฟหน้านะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเขานะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ มีความสวยงามมากๆเลย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคุณผู้หญิงอ่ะใช้งานสะดวกมากเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าสังเกตนะครับบริเวณกระจังหน้าเนี่ยจะมีจุดเติมไฟอยู่นะครับผมทำให้การ ดึงสาย นะครับ เวลาตัวลูกค้าชาร์จแบตนะครับ ดึงสายเข้าออกเนี่ยไม่ต้องไปลากสายไกลเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมากับล้อนะครับผมล้อจะเป็นล้ออัลลอยนะครับ ตัวนี้หนึ่งต้องบอกนิดนึงนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยจะมีฝาครอบล้อให้นะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเรามีการถอดแล้วก็ สามารถเอาไปทำสีเพิ่มเติมได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น X นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าจะมีตัวกล้องอยู่อยู่บริเวณกระจกมองข้างนะครับผม การเข้าออกนะครับคุณลูกค้าก็ต้องบอกเลยว่าการเข้าออกง่ายมากเลยครับ เพราะว่าจะมีระบบ keyless entry นะครับผมเพียงแค่กดไปเพื่อเปิดหรือว่าปิดอ่าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูด้านในกันเล็กน้อยนะครับสำหรับด้านในนะครับคือต้องบอกว่า ก็มีความเป็นพรีเมียมนะครับ เพราะว่าจะได้การตกแต่งภายในเป็นสีดำล้วนเดินด้วยด้ายแดงนะครับผมตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเบาะปรับไฟฟ้านะครับ จะมีให้ฝั่งคนขับนะครับ ก็เรียกว่าให้ความสะดวกสบายได้ดีเลยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับ หน้าจอกลางนะครับจะเป็นแบบ Full Digital นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับ ตัวนี้ หนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสามารถปรับเสียงลดเสียงได้ แล้วก็รวมถึงการใช้งานเรื่องของอ่า Cruise Control นะครับผมสามารถควบคุมที่พวงมาลัยได้เลย จอกลางก็ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นเหมือนกันนะครับลูกค้าเพราะว่าให้ขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มองเนี่ยต้องบอกว่าง่ายมาก แล้วก็รองรับฟังก์ชันครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะครับผมคันเกียร์นะครับผมแล้วก็อ่าจะเป็นแบบหมุนนะครับผมรวมทั้งระบบการปรับปรับแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold เนี่ยมีมาให้ครบเลยครับคุณลูกค้าสำหรับราคานี้เลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับจากรถจริงนะครับ ก็คือภายในเนี่ยก็จะเป็นสีดำเลยครับผมแล้วก็จะมีช่องแอร์อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ พร้อมช่อง ยู เอส บี ชาร์จนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น เอส ยู วี ที่มีขนาดกว้างขวางมากเลยนะครับ ที่วางขาเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วทางด้าน บริเวณด้านหลังให้ด้วยนะครับผมเอาละครับ นี่คือบริเวณทางภายในนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่สัมภาระด้านหลังนิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่า สัมภาระห้องโดยสารเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ตัวนี้ไว้เอาไว้ปิดนะครับ แล้วก็ จะมีที่เก็บของนะครับผมรวมทั้ง wall charge เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคานี้เรายังมีให้นะครับพร้อมบริการติดตั้งนะครับผมแล้วรวมถึงสายชาร์จฉุกเฉินและรวมถึงสาย อ่า วี ทู แอล ให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็อุปกรณ์ก็มาให้ครบนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีให้นะครับผมคุณลูกค้า ตัวรถที่ลูกค้าจะได้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นได้แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้หนึ่งไม่ได้มีการเขาเรียกว่าตกแต่งเพิ่มเติมใดๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยว ไปดูด้านข้างกันอีกเล็กน้อยนะครับ สำหรับตัวด้านข้างเนี่ยหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไซส์นี้นะครับในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าจะได้ไซส์รถที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ มากเลยนะครับผม ก็ต้องเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับเอาละครับ และทั้งหมดนี้นะครับ คือภาพรวมนะครับของ MG ZS EV นะครับตัวที่เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดตอนนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถไฟฟ้านะครับในราคาที่อยู่ในงบประมาณ เจ็ดแสน เนี่ยหนึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่ามันมาจากหนึ่งล้านบาทนะครับส่วนลดจังๆเลยประมาณ สามแสน นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่สนใจนะครับตอนนี้หนึ่งบอกเลยว่ารถมีไม่เยอะนะครับสีปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหลือไม่เยอะนะครับผมมีแค่ขาวนะครับแล้วก็สีเทาแล้วก็สีดำเท่านั้นเองนะครับผมอ่าท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ออกรถได้ไม่ยากเลยนะครับผมใช้เงินดาวน์ต่ำมากนะครับผมท่านใดสอบถามได้นะครับที่เบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด เก้า หก หก ห้า เก้า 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 แปดนะครับผมจะโทรมาสอบถามนะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถโปรโมชั่นดีๆนะครับผมวันนี้หนึ่งไปก่อนนะครับสวัสดีครับ